สวัสดีค่ะเปิ้ลนะคะแม่บ้านตุรกีค่ะวันนี้เปิ้ลมากับช็อกโกแลตมัฟฟินนะคะเป็นช็อกโกแลตมัฟฟินที่ทำง่ายมากๆค่ะนะคะเนื้อเนี่ยชุ่มฉ่ำเราก็ทำง่ายนะคะใช้แค่ตะกร้อมือเองค่ะแต่ก่อนจะไปชมวิดีโอนะคะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะอ๋ออย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะเดี๋ยวเราไปชมวิธีทำกันเลยค่ะ เราจะใช้กระทะก้นลึกหรือหม้อเล็กนะคะสำหรับในการละลายส่วนผสมนะคะ น้ำตาลทรายสีรำค่ะ หรือน้ำตาลทรายสีทองนะคะ น้ำตาลทรายขาวค่ะ เกลือค่ะเล็กน้อยตัดรส จากนั้นนะคะผงโกโก้ค่ะ แป้งข้าวโพดค่ะ คนให้ส่วนผสมกระจายตัวเล็กน้อยนะคะเมื่อผสมเข้ากันดีแล้วนะคะเติมนมค่ะ เราคนเล็กน้อยก่อนค่ะ ให้เขาละลายนิดหนึ่งก่อนที่จะยกขึ้นตั้งเตาค่ะ เราจะต้มส่วนผสมในหม้อนะคะให้เดือดก่อนจากนั้นนะคะค่อยใส่เนยกับช็อกโกแลตค่ะ บนเตาแก๊สนะคะใช้ไฟกลาง ไปทางอ่อนนะคะประมาณนี้นะไม่ใช่ไฟแรงนะคะกวนไปเรื่อยๆเลยนะคะจนกว่าเขาจะเดือดข้นนะคะ ตอนนี้นะคะก็เริ่มเดือดแล้วนะคะนี่จะเห็นว่าข้างๆเนี่ยเขาจะเป็นก้อนๆแบบนี้นะคะเมื่อเขาเดือดแล้วก็เริ่มข้นแบบนี้แล้วนะคะปิดไฟเลยค่ะ ปิดไฟแล้วนะคะจากนั้นนะคะใส่ช็อกโกแลตค่ะลง กับเนยค่ะ จากนั้นนะคะคนให้ทุกอย่างละลายค่ะให้ช็อกโกแลตและเนยละลายนะคะเขาอาจจะดูไม่ค่อยเข้ากันนะคะเดี๋ยวสักพักเขาจะเข้ากันดีนะคะเมื่อทุกอย่างเข้ากันแล้วก็ละลายหมดดีแล้วนะคะยกลงได้เลยค่ะตอนนี้นะคะเราก็ยกหม้อลงจากเตาแล้วนะคะคนให้คลายร้อนเล็กน้อยค่ะ ผสมนะคะจนเนยเนี่ยเขาเป็นเนื้อเดียวกันนะคะไม่มีแยกชั้นนะคะจะต้องเนียนแบบนี้นะคะ นะเนียนเงาแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะเทใส่อ่างผสมค่ะ เขาจะเป็นเหมือนพุดดิ้งนะคะ จากนั้นนะคะใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ หลังจากใส่น้ำมันพืชแล้วนะคะไข่ไก่2ฟองค่ะ ก่อนจะใส่ไข่ไก่ลงไปต้องมั่นใจนะคะว่าส่วนของช็อกโกแลตเนี่ยอุ่นดีแล้วนะคะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวไข่จะสุกนะคะจากนั้นผสมให้เข้ากันค่ะ อย่าลืมวอร์มเตาอบเอาไว้ด้วยนะคะที่170องศานะคะ เช็คนะคะกวาดข้างโถแล้วก็ผสมให้ถึงก้นโถด้วยนะคะเพื่อให้แน่ใจว่าทุกอย่างเข้ากันดี จากนั้นนะคะ แป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะ หรือใครมีแป้งเค้กใช้แป้งเค้กก็ได้นะคะ ผงฟูค่ะ ร่อนรวมกันลงไปเลยค่ะ เมื่อร่อนแป้งลงไปแล้วนะคะ ค่อยๆผสมให้เข้ากันค่ะ ทำง่ายมากใช่ไหมคะ ใครอยากจะใส่ถั่วหรือช็อกโกแลตชิพลงไปด้านในก็ใส่ได้นะคะ ผสมนะคะ กวาดดูให้เข้ากันดีนะคะ ให้หมดผงแป้งแล้วก็ทุกอย่างเข้าเป็นเนื้อเดียวกันดีนะคะ ไม่มีไขมันนอนก้นแยกนะคะ อย่าลืมนะคะ กวาดให้ถึงก้นโถเลยนะคะ ดูว่าส่วนผสมเข้ากันดีนะคะ จากนั้นนะคะเราจะตักใส่กระทงมัฟฟินนะคะ สูตรนี้นะคะจะได้อยู่ที่ 9 ถึง 12 กระทงนะคะ ขึ้นอยู่กับขนาดของกระทงมัฟฟินที่ใช้ด้วยนะคะ ตักใส่ประมาณ 3/4 ของถ้วยนะคะ เมื่อตักใส่กระทงมัฟฟินเรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านบนค่ะตกแต่งด้วยช็อกโกแลตชิพค่ะ หรือถั่วตามชอบนะคะ จากนั้นนะคะมันจะโรยถั่วด้วยนะคะ ใครจะใช้อัลมอนด์ก็ตามชอบเลยนะคะ ใครจะโรยอัลมอนด์ก็ได้ เมื่อตกแต่งเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นนะคะนำเข้าอบได้เลยค่ะ อบสุกออกมาแล้วนะคะ น่าทานมากๆเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราทิ้งเอาไว้ให้เขาเซ็ตตัวนะคะ สัก 3-5 นาทีนะคะ ค่อยเอาออกจากพิมพ์มาวางบนตะแกรงเพื่อให้คลายร้อนนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะอ๋ออย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ